มันเนี่ยมณฑลบุรพาหรือไม่งั้นเราไม่รับสารเด็ดขาด
ครับ
แล้วถ้ารัฐบาลชุดนี้ ถ้ากล้าขายชาตินะก็ลองดู ถึงวันนั้นถ้าศาลตัดสินให้มันชนะ ถ้าจะมาเข้าสภา เราก็ต้องไปที่สภา
ครับ
ถ้าคนไหนเซ็นให้มัน ประเทศเป็นอันหนึ่งอันเดียวแบ่งแยกไม่ได้คนไหนถ้าเซ็นให้มัน ติดคุก
ครับ
แล้วให้มันรู้ไป
ครับ
นี่ยุทธศาสตร์การต่อสู้เราจะต้องสู้อย่างนี้ไม่ต้องกลัวมัน รัฐบาลมันใหญ่มาจากไหนอ่ะเราไม่ต้องไปกลัวมันนะฮะแล้วเราไม่ใช่ขี้ข้าของของฝรั่งเศสแล้ววันนี้นายกฝรั่งเศสมาทำไม
ครับ มาประเทศไทยครับ
เออนั่นแหละสิมาทำไม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นขี้ข้ามันเหรอเพราะมันมีนายกเป็นขี้ข้าทำตัวเป็นข้ารับใช้มัน
ครับ ครับ
เราคนไทยจะไม่ยอมเป็นทาสของมันนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคุณก็ต้องก้าวหน้าไม่ไม่คุยเลยไอ้ที่เขา
ครับ
ใช้ล่าอาณานิคมไม่ต้องไปคุยถึง นะเราต้องเอาอย่างที่เอาแน่นอนเลยคือมณฑลของเรามณฑลบูรพาของเราศาลโลกเราไม่นับถือ นะเพราะว่าสองคำอินโดจีนเนี่ยต้องคืนอะไรให้เราหมดแต่ที่ไม่คืนเอาแล้วเราจะไปถูกไอ้ไอ้พม่าชั่วๆนี่ไม่ใช่นะไอ้คำเหม็นชั่วๆเนี่ยมันรังแกเรานะมันบ้าเปล่าเนี่ยทำจริงๆอ่ะ
ครับ
ไอ้ทหารนี่ก็ชั่วทำตัวเป็นแตงโมนมแน่น นะนโยบายรัฐบาลตามนโยบายรัฐบาลมันชั่วแล้วเกินมันพูดอย่างไงฮะเนี่ยนะคือความชั่วของของทหารในทุกวันนี้เราต้องด่าทหารอย่างเดียวไม่รักษาอธิปไตยของชาตินี่คือความชั่วของทหารนะถ้าทหารไม่ชั่วรัฐบาลไม่กล้าทำอะไรหรอกขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ นี่ท่านบอกว่าไม่ใช่แค่ต่อสู้แค่เรื่องดินแดนตรงนี้ต้องเอาเกาะกง
อืม
มณฑลบุรพาเสมราชพระตะบองศรีโสพลเอากลับ
ศรีโสพล
พี่น้องทหาร
มาด้วย
เอากลับมาด้วย
ก็ฟังในฐานะที่เป็นความรู้สึกอันหนึ่งของประชาชนที่เขาสะท้อนนะครับ อย่าไปตำหนิติเตียนกันเลย
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ไพศาลท่านอาจารย์ได้เลิศท่านอาจารย์อธิวัฒน์
ครับ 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 ครับเชิญครับ
ไอ้พวกนี้มันไม่ได้บ้าหรอกค่ะมันขี้เกียจ พอมันขี้เกียจมันก็เลยขี้โกง นะคะ ไอ้พวกขี้เต็มตัวเนี่ยค่ะนะคะ แล้วที่ฉันบอกแล้วว่า ตอนเนี้ยพวกเราเนี่ยมันเป็นพวกสวสูงวัยนะคะส่วนมากก็ห้าหกสิบแล้ว สนเข็มก็เอาก้นเป็นเป็นปลายเข็มมาเข็ม
เฉพาะอายุเฉพาะอายุ
เผลอๆถ้าไม่ได้ใส่แว่นถ้าไม่ได้ใส่แว่นหยิบปากกระบอกปืน แต่ที่จะจ่อไปทางคนอื่น
อ่า
จ่อเข้ามาหาตัวที่ฉันบอกแล้วว่าต
ครับ
ั้งแต่สมัย เอ่อรอเจ็ดถูก ยึดอำนาจไปเนี่ยมีคนกลุ่มเดียวที่ชนะไอ้พวกทรราชเนี่ยคือพวก ไทยเสรีไทย ฉะนั้นมันมีอย่างเดียวแหละค่ะที่พวกเราจะต้องเล่นงานไอ้พวกนี้แล้วไอ้พวกนี้เล่นงานง่ายพวกเนี้ย เพราะว่าเอาอย่างเมื่อดิฉันพูดเมื่อเช้าเนี่ยแค่นายกเนี่ยมีคนถือป้ายไปด่ามันหรือทำบ้าใส่มันหน่อยเดียวมันเดิมเตะไปหลายวันละค่ะ
ครับ
นะคะฉะนั้นเราต้องเล่นหนึ่งสงครามจิตวิทยากับมันนะคะ
ครับ
สองถ้ามีโอกาสเราก็จับมันจับมันไว้นะคะเพื่อเอาเอามันไว้สั่งสอนคือพวกเราพวกไม่ทำบาปอยู่แล้วนะคะ แต่เพราะว่าพวกมันเนี่ยดิฉันบอกแล้วว่ามันมีสองหน้า
ครับ
หน้าแรกมันก็ทำเพื่อให้ประชาโลกชาวโลกยอมรับนึกว่ามันนี่สง่างามเป็นคนดี
สิบแปดมงกุฎ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ลับหลังมันก็ตัด นะคะมันก็ทำร้ายประชาชนทุกรูปแบบนะคะ
ครับ
ฉะนั้น มีวิธีเดียวต้องเล่นแบบเสรีไทยอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็อาจจะคุยเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ อาจจะมองว่าเรื่องนี้ปรึกษาท่านว่า ก็เหมือนกับงานที่มีระยะต้น ระยะกลาง ระยะยาวใช่ไหมครับ เร่งด่วนเวลานี้คือต้องปลดล็อกจากศาลโลกก่อนใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทั้งสามค่ะ
ครับ เชิญครับ
อยากจะขอสอบถามสองข้อนะคะ
ครับ
กรณีหนึ่งอะค่ะคุณราตรีสามารถเอ่อฟ้อง
ครับ
เอ่อคนที่ปักปำให้คุณราตรีต้องไปติดคุกเขมรได้หรือเปล่าคะ
ครับ
เอ่อโดยใช้เอกสารสิทธิ์ของเอ่อชาวบ้านที่อยู่หนองจานนะคะ
ครับ
และข้อสองนะคะเอ่อศาลศาลถ้ารู้ว่าบ้านเมืองเป็นอย่างนี้สามารถเรียกเหล่าทหารหรือไงไปพูดคุยได้หรือเปล่าคะแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ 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 ถามเชิงข้อกฎหมาย
ถ้าในข้อกฎหมายนี่ก็ควรจะฟ้องรัฐบาลนายพิสิทธิ์ฟ้องนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ฟ้องกองทัพในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ในฐานะที่ไม่ทำหน้าที่
ไม่ทำหน้าที่
แล้วก็จะฟ้องฮุนเซนด้วย
ครับ
เพราะในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งปัจจุบันนี่ให้ฟ้องจำเลยในต่างประเทศได้ด้วยนะ
ได้ฟ้องได้
ครับ
ก็ฟ้องคดีแพ่งนะฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหาย
ครับ
ครับ งั้นถ้าโดยข้อกฎหมายสามารถฟ้องได้ครับ
ฟ้องได้ฟ้องได้
อืม
ครับ
ว่าเราเป็นประชาชนอยู่ในแผ่นดินไทยใครมาละเมิดไม่ได้อันนี้มาจับเราไปเนี่ยพวกนี้ต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ กรณีที่สองบอกว่าศาลฎีกาสามารถเรียกเหล่าทัพมาพูดคุยเรื่องเหล่านี้ได้หรือไม่ครับ
ผมเสนอแล้วให้ประธานศาลฎีกาเชิญผู้บัญชาการเหล่าทัพมาปรึกษาหารือ
ครับ
ในฐานะที่เป็นประมุขแห่งอำนาจตุลาการเนี่ย
ครับ
ปรึกษาหารือนั้นจะเสียหายอะไร
ครับ สามารถทำได้เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ไพศาลสวัสดีอาจารย์ได้เรื่องสวัสดีอาจารย์อธิวัฒน์ผมเทพลำปางครับ
ครับ
ครับเชิญครับ
อ่าผมได้ฟังท่านอาจารย์ไพศาลชี้แจงก็อธิบายอ่ะ
ครับ
เข้าใจแจ่มแจ้งหมดเลยครับผมอยากจะอ่าเพิ่มอะไรเล็กๆเล็กๆน้อยๆให้กับอ่าประชาชนพี่น้องผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ครับ เชิญครับ
คือทหารทั้งสามเหล่าทัพนะครับ ผมพูดตรงๆนะตั้งแต่ยศพันเอกไปจนถึงพลเอกเนี่ยนะครับ ทั้งสามเหล่าทัพโดยเฉพาะฝ่ายยุทธการเนี่ยท่านเหล่าเนี่ยท่านเข้าใจแจ่มแจ้งครับในเรื่องพื้นที่เกี่ยวกับแผนที่ในวง ในวงการทหารของราชอาณาจักรไทยเนี่ยผมเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าท่านเข้าใจแจ่มแจ้ง
ครับ
แต่ว่านั่นแหละทุกวันเนี่ยนะครับ ทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ย ท่านไม่ได้ ท่านไม่ได้รักษาและปกป้องแผ่นดินไทยครับแต่ท่านรักษาและปกป้องพรรคการเมืองครับมันเป็นแบบนี้ครับ นี่แหละครับก็คือ มีค่าเท่ากับว่าทหารเดินตาม คำสั่งนักการเมืองก็เล็กๆน้อยๆครับตอนนี้ครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับยังมีอีกสายหนึ่งใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับเชิญครับ
โอเค
ครับเป็นสายที่เก้าเชิญครับ
เอ่อ
ท่านปิดเสียงทีวีนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นต่อเนื่องจนจบเลยนะครับ
โอเคครับผมว่านะครับ
ครับเชิญครับ
ศาลเนี่ยนะครับที่จะตัดสินให้เราเนี่ยแพ้เขมรเนี่ยนะครับเราควรจะยอมรับ คดีหมายความว่าเขาจะตัดสินเราเสียพระเขมรเนี่ยเสียพระวิหารไปเนี่ยหรือจะเสียดินแดนไปเนี่ยแต่เราฟ้องกลับเลยว่าเราจะเอาดินแดนของเราคืนมาก็คือเสียมราฐพระตะบองพวกประชาชนที่อยู่เราเอาทหารไปล้อมให้หมดแล้วแล้วก็ให้โอนมาเป็นของประเทศไทยให้หมดแล้วทีนี้เราก็ได้มีประชาชนเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็ได้ดินแดนเพิ่มขึ้นมาด้วย
ครับ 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 ครับต่อได้เลยครับ
น่าจะสาย
ครับอ่าน่าจะ เนื่องจากว่าในเรื่องเทคนิคการแสดงความคิดเห็นท่านอาจจะพอต่อสายโทรสายกันได้แล้วบางทีเสียงมันจะเบา พอรู้ว่าติดต่อได้แล้วท่านก็พูดต่อเนื่องจนจบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดฟังจากทีวีเนี่ยสัญญาณมันจะ
เราขออนุญาตให้เปิดอีกสักสองสายได้ไหมครับ
ครับ ครับ ครับจะขออนุญาตเปิดอีกสักสองสายเพื่อให้พี่น้องได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้แสดงความคิดเห็นมาแล้วประมาณเก้าสายนะครับในการที่จะ ออกความคิดความเห็นซึ่งเข้าใจว่าข้อมูลเวลานี้น่าจะเป็นไปในทางเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
อ๋อ
สายที่สิบ
สวัสดีกันทั้งสามคนนะคะ
ครับเชิญครับ
ครับ
ดิฉันโทรจากกรุงเทพเลยค่ะ
ครับ
ก็คือติดตาม มาตลอดนะคะทุกช่องเลย ดูทุกช่อง มีความ ที่มี ที่ออกความเห็นกันมาทั้งหมดที่มีเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย คนที่อยู่ใกล้ที่สุดอะคือผู้ว่าแต่ละจังหวัดนะคะ ที่ติดชายแดนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างอะคะ
ครับ
เรียนเรียนอาจารย์ไพศาลเนี่ยผู้ว่ามีหน้าที่มั่งอะไรคะ
เดี๋ยวท่านพูดต่อให้จบครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอบทีเดียวนะครับครับ
ค่ะคือก็ไม่เห็นมีผู้ว่าคนไหนที่จะออกมาพูดหรือมาคัดค้านหรือมาแสดงความคิดเห็นอะไรเลย มีแต่ประชาชน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็มีความยินดีด้วยกันทุกคนค่ะแต่ว่าคนในพื้นที่เองก็ไม่เห็นมีใครสนใจ น้อยมากที่จะออกมาช่วยเรา แล้วผู้ว่าเนี่ยไม่เคยเห็นมีจังหวัดไหนออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยว่าตัวเองมีหน้าที่ขอบเขตอยู่ตรงแค่ไหนจังหวัดของคุณเขตคุณอยู่ตรงไหนคุณไม่เห็นไม่ออกมา เอ่ยถึงเลยมีแต่จะให้พวกเราประชาชนไป มันก็ไม่มันก็จะไหวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ผู้ว่าครับผู้ว่ามีอำนาจที่จะดำเนินการ
ก็เนี่ยผมอย่าให้ผมไปว่าใครเลยก็เอาโลกกนิติบทเก่าๆที่พูดเสมอนี่แหละว่าฝูงราชสีห์ที่มีหมานำเนี่ย
ครับ ครับ
หมามันจะชวนหอนเป็นหมาหมดอะ
ครับ
วันวิธีการต้องกำจัดหมาออกไปก่อน
ครับ
นักการเมืองคือปัญหาชาติต้องกวาดออกไปก่อนจึงจะแก้ปัญหาชาติได้
ครับก็เป็นนัยสำคัญที่ท่านสามารถไปคิดให้ได้ว่าการดำเนินการที่ถูกต้องท่านจะต้องทำอะไรนะครับ
มีสาย
สวัสดีครับสายสุดท้ายนะครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
ครับ
ครับวิธีการอย่างท่านอาจารย์ไพศาลที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้คือว่านักการเมืองคือปัญหาของชาติจะฟื้นฟูชาติต้องกวาดล้างนักการเมืองถูกต้องที่สุดครับ
ครับ ท่านจำแม่นละครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ต้องถูกขับไล่ออกโดยประชาชนก่อนถึงจะแก้ปัญหาได้นะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยทหารต้องทำหน้าที่ของตนเองนะครับไม่ควรที่จะไปฟังเสียงของนักการเมือง เพราะว่าท่านมีหน้าที่โดยตรงในการปกป้องชาติและอธิปไตยของชาตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ผมได้ทราบข่าวมาว่าทาง ผู้บัญชาการที่มีอำนาจในการสั่งการเนี่ยเวลา ยิงปืนใหญ่เนี่ยห้ามยิงเกินเขตแดนไทยกัมพูชาห้ากิโลเมตร เพราะว่ากลัวจะทำลายศัตรูมากแล้วก็ย่อยยับนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอัปยศอดสูมากซึ่งผมได้ฟังจากทหารที่เขาทำหน้าที่เนี่ยเขาอึดอัดมากจริงๆเลย กับคำสั่งที่อัปยศอดสูเช่นนี้เท่ากับเป็นไส้ศึกให้ศัตรู นะครับแล้วก็ยิ่งไกลกว่านั้นนี่นะครับเรื่องของการสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในการที่จะเตรียมพร้อมในการสู้รบปกป้องอธิปไตยเนี่ย แทบไม่อยากจะสนับสนุนเขาเลยนะครับอ้อยอิงอยู่นั่นแหละครับนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่ประชาชนชาวไทยทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะขับไล่รัฐบาลแล้วก็ ขับไล่ทหารด้วยนะครับโดยเฉพาะผบ.เหล่าทัพเนี่ยไม่ทำหน้าที่ขับไล่ออกเลยนะครับยึดอำนาจแล้วปลดออกให้หมดเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เนี่ยประชาชนเขาท้วงว่าราชสีห์อย่าไปเห่าตามหมา
ครับ
<laughs>
เพราะ
แต่แต่สายนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่า
เพราะนั้น ครับเพราะจะต้องเข้าใจสถานะครับ
เพราะว่า ยี่สิบสี่วันที่ปะทะกันอยู่ตรงปราสาทตาควาย
ครับ
รู้เลยว่าเขาไม่ได้ยิง ไกลมาก ถ้าถ้ายิงไกลมากมันจะต้องประชิดไปกว่านั้น
มันกำลังจะซ้ำรอยตอนเสียกรุงครั้งที่สองหรือเปล่าอาจารย์ธิวัฒน์ที่ตอนห้ามยิงปืนใหญ่อะกลัวหนวกหูอะไรมันจะเข้าเข้าทำนองนั้นเปล่า
อ่าครับ ห้ามยิงปืนใหญ่ อ่ากลัวหนวกหูกลัวหนวกหู
เพราะฉะนั้นพี่น้องทหารเองท่านก็ต้อง มีวิจารณญาณในการที่จะใช้อำนาจหน้าที่ของท่านนะครับ
ครับ
กฎหมายให้อำนาจท่านระดับผบ.พันมีอำนาจประกาศใช้กฎอัยการศึกเลย
อืม
ไอ้ผู้บังคับคนบังคับบัญชาคนไหนถ้าขายชาตินะท่านจับประหารได้นะ
ครับ
งั้นความน่าเจ็บใจของพี่น้องประชาชนก็คือ ปล่อยให้ข้าศึกทำร้ายประชาชนไทยในขณะที่ประชาชนไทยเองก็ไม่สามารถจะไปตอบโต้ได้
อืม
นั้นถึงเวลานี้ถ้ามองจากสถานการณ์เวลานี้ถ้าจะต้องดำเนินการอะไรที่เป็นกรณีเร่งด่วนเนี่ยท่านคิดว่าวันนี้คนไทยต้องเร่งทำอะไรเป็นกรณีเร่งด่วน
คือพี่น้องคนไทยต้องเลิกยึดถือสีนะครับถือชาติเป็นที่ตั้ง
ครับ ครับ
ถือเอกราชอธิปไตยของชาติเป็นตัวตั้งถือผลประโยชน์แห่งชาติเป็นตัวตั้ง แล้วพร้อมพรั่งกัน
ครับ
แก้ปัญหาของชาติครับ
ครับ
ครับท่านอธิวัฒน์ครับ
ผมไม่อยากให้ไปยึดถึงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอยากให้ยึดสันปันน้ำเพราะว่าสันปันน้ำมีหลักเจ็ดสิบสามหลักอยู่ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าคนที่เคยเห็นหลักและคนที่ยืนยันได้ว่าหลักอยู่ตรงไหนยังมีชีวิตอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยและสามารถยืนยันได้ว่าสันปันน้ำอยู่ตรงไหนและหลักเขตแดนอยู่ตรงไหน
ครับขอบคุณท่านอธิวัฒน์ท่านอาจารย์ไพศาล
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเขตแดนต่างๆวันนี้ปรากฏชัดและยืนยันตรงกันไม่ว่าจะเป็นคำพิพากษาหรือใดๆก็ตามเพียงแต่ว่านักการเมืองบางคนข้าราชการบางคนเท่านั้นที่ยังดึงดัน ที่จะไปศาสตร์โลกเอาประเทศชาติเข้าไปเสี่ยง ประเด็นวันนี้จึงอยู่ที่ทุกท่านว่าท่านจะทำอะไรได้บ้างและถ้าเกิดท่านเป็นคนไทยท่านจะพิจารณาตัดสินใจ อย่างไรอยู่ที่ตัวท่านแต่ละท่านทุกคนนะครับวันนี้ผม ได้เลิกมือนานและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยต้องลาไปก่อนนะครับกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆท่านสามารถติดตามได้ที่ช่องทางของ สิบสาม สยามไทยได้ตลอดเวลานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ